วันนี้เราก็มาเข้าสวนกับเจ้าสองตัวนี้นะคะ นี่ วันนี้เราก็จะพามาเก็บลูกหม่อนกันนะคะ เราก็จะเลือกลูกสี อ่า เข้มๆหน่อยไปทานกันนะคะ นี่ เดี๋ยวดูก่อนนะ กิ่งไหนสีเข้มๆ แบบนี้นะคะ นี่ เราจะเลือกสีเข้มๆไปทาน มันจะออกหวานหน่อย นี่ก็เก็บ เริ่มเก็บได้แล้วนะคะ สีเข้มๆ มาค่ะ มาเก็บหม่อนกัน มาช่วยแม่เก็บหม่อนเหรอทองดี ฮะ ทองดี โอ้ ดูขาก่อน ไปไหนมาเนี่ย หายไปแป๊บเดียวไปเป็นแบบนี้เลย นี่วันนี้เราก็ได้แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะนำไปล้างทำความสะอาดสักสองสามน้ำนะคะ ก็ยังไม่ถึงกับสีน้ำตาลเต็มที่นะคะ แต่ก็เอาไปจิ้มพริกเกลือเอานะ นี่ทุกคนมีใครรู้จักอ้อยดำบ้างไหมคะ เห็นเขาบอกว่าอ้อยดำเจ็ดข้อแล้วก็ต้มกับใบเตยสามใบนะคะ จะเป็นสรรพคุณทางยาลดไข้นะคะ ใครที่เป็นตกขาวหรือว่าเป็นอะไรอยู่ เขาบอกว่าให้เอาตัวเนี้ย ไปไปต้มทานสักประมาณ สิบถึงสิบห้า วันแล้วอาการจะดีขึ้น นี่เยอะแยะเลย ยังไม่เคยเอาลองไปต้มเลย เดี๋ยววันนี้จะต้องทดลองดูดีกว่าค่ะ ว่า เอาไปต้มทานแล้วรสชาติเป็นยังไงบ้างนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะพามาดูส่วนอื่นกันต่อ อันนี้เป็นต้นมะนาว เป็นต้นมะนาวนะคะ นี่ก็คือสวนมินิของเรานะคะ ยามเย็น ย้อนแสงมากๆเลย เมื่อวานเพิ่งจะซื้อละมุดมาปลูกนะคะ ละมุดของเรา แล้วก็นี่ น่าสงสารมากๆเลย <laughs> มีน้อย เดี๋ยวจะเด็ด เด็ดไป เด็ดไปทานบ้าง ยังไม่เคยลองชิมเลยนะ เดี๋ยวจะเด็ดไปชิม ที่บ้านก็อยู่กันสามคนนะคะ ก็ พอแล้วป่ะเนี่ย ใบมันน้อยเนาะ เด็ดไปจะตายเลยหรือเปล่า เอาไปแค่นี้พอนะคะ หล่นหล่นหล่น เสียดาย เสียดาย อ่ะ เก็บไปให้หมด เสียงหมาเห่าอีกแล้ว มากับหมานี่ปลอดภัย ถ้าอะไรอยู่แถวนี้น้องจะเห่า คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยกันนะคะ เดี๋ยวว่างๆจะพามาเข้าสวนกันอีกค่ะ ทองดีสวัสดีคุณผู้ชมเร็ว ทองดี บ๊ายบายค่ะ ทุกคน ขากลับแอบมองมะนาว อู้ย ลูกใหญ่แล้วนี่ จะเก็บไป ทำยำได้แล้ว บราวนี่แม่กลับมาจะเก็บหม่อนแล้วบราวนี่แม่เอาหม่อนมาฝากด้วยกินไหม กินไหมโอ้ อร่อยไหมหม่อนสดๆจากสวน หืมบราวนี่ เอาอีกเม็ดไหม เอาอีกเม็ดป่ะ ไม่เอาแล้วเหรอ นี่นี่ ทองดีจะกินไหม เนี่ย เปรี้ยวเหรอ เปรี้ยวเหรอไม่มีใครกินเหรอ ไปไปลาคุณผู้ชมก่อนแล้ว ลาคุณผู้ชมอีกครั้งนะคะสวัสดีค่ะ จริงๆนางกินนะคะแต่ว่าจะกินเป็นผลสีดำๆ บางทีไปหลอกเอาสีแดงให้นางกินนางก็จะไม่ค่อยกินกัน อืม ไม่ต้องเข้ามาเลยเปื้อน เท้าเปื้อนไปล้างเท้าก่อนเร็ว